อ่ะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ก็คือเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ ไฟสำรองนะครับ ยี่ห้อ NPV นะครับ ขนาด 4 วัตต์ แสงขาวนะครับ จากร้านนะครับ ช็อปคุ้มนะครับใน Shopee นะครับทำไมถึงเอ่ยชื่อร้านนะครับ เพราะว่าร้านนี้แพ็คของมาดีนะครับ แล้วก็เขียนคำว่าระวังแตกมาให้ด้วย นะครับ อันนี้ก็คือ บ่งบอกถึงความใส่ใจนะครับของทางร้านค้าครับ อันนี้ก็ขอบคุณ มาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็จะมาแกะกล่องกันเลย นะครับ นะครับ ด้านในก็ยัง ใส่ตัวกันกระแทกมาอีกนะครับ อันนี้เป็นไฟฉุกเฉินนะครับ ขนาดมินิ นะครับ ประกันถึง2ปีนะครับตัวนี้ ทางร้านค้าเขาเคลมว่าอย่างนั้น นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูความสว่างกันนะครับ ได้ขนาดไหน นะครับ ของไม่มีบุบสลายเลยนะครับ เหมือนไปซื้อเองเลยนะครับ ตัวเล็กมากเลยครับน่ารัก น่ารักมากเลยนะครับ นะครับ เล็กเท่าฝ่ามือเลยนะครับ มาดูสเปคกันก่อนนะครับขนาด 4 วัตต์ นะครับ3 ชั่วโมงนะครับ Double Head 6 ชั่วโมงเนี่ย Single Head ก็คือ 6 ชั่วโมงเนี่ยดวงเดียว นะครับ3 ชั่วโมงเนี่ย2 ดวง นะครับ Charging Time 48 ชั่วโมง2คูณ2วัตต์นะครับอ๋อหลอดละ2 วัตต์นะครับเป็นรวมเป็น 4 วัตต์ นะครับ LED นะครับแบตเตอรี่นะครับ 3.7 โวลต์นะครับ 2,500 มิลลิแอมเป็นลิเธียมไลออนนะครับ นำเข้าโดยบริษัทมิตซู นะครับ มิตซูบิชิอิเล็กทริก นะครับ ที่กล่องก็ประมาณนี้นะครับไม่มีคู่มือการใช้งานนะครับไม่มีอะไรเลย นะครับแต่ก็ใช้งานไม่น่าจะยากอะไรนะครับอันดับแรกนะครับก็ลองเทสไฟ นะครับโอ้โหก็4 วัตต์ผมว่าก็เหลือเฟือนะครับ สบายๆนะครับ ฟังก์ชันไม่มีอะไรเลยครับมีแค่นี้เอง นะครับชอบตรงที่ตัวเล็กเนี่ยครับ ไฟฉุกเฉินนะครับไฟดับนะครับพวกนี้นะครับ ก็ ที่บ้านผมเด็กๆนะครับมีเด็กๆอยู่ เวลาไฟดับกันทีนี่ ได้ยินแต่เสียงร้องไห้ครับ หาเด็กไม่เจอนะครับคือดับแล้วมันมืดสนิทจริงๆนะครับก็เลย นำตัวนี้มาใช้งาน นะครับ ด้านหลังนี่ด้านหลังนี่เขาใส่แบต ไม่ใช่ใส่แบตนะครับเป็นปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟก็น่ารักมากเลยครับ สายสั้นแค่นี้เอง นะครับแต่ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาเราเสียบปลั๊กใกล้ๆนะครับแล้วก็แถมพุกน็อตมาให้ด้วย นะครับ <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองทดสอบดูนะครับ ตัวนี้นะครับลืมบอกไปนะครับมีมาตรฐานมอก.ด้วยนะครับ แล้วก็สเปคนะครับ ขนาดนะครับด้านความยาวนะครับ137เซน137มิลลิเมตร นะครับประมาณ13เซนนะครับ สูง152มิลลิเมตรนะครับกว้าง50มิลลิเมตรนะครับ ก็ตามสเปคตรงนี้เลย นะครับมีวันเดือนปีที่ผลิตเรียบร้อยนะครับ ปลายปีที่แล้วนะครับเป็นของใหม่เลย นะครับ รับประกัน2ปีนะครับ ไฟดวงแค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาลอง ทดสอบการทำงานดูนะครับ ก็เสียบปลั๊กนะครับแล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ พอเปิดสวิตช์เสร็จนะไฟชาร์จตรงนี้เขาก็จะติดขึ้นมานะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดไฟดับนะครับผมจะปิดสวิตช์ นะครับไม่ติดอ๋อต้องเปิดตัวนี้ไว้นะครับ เปิดเอาไว้ นะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ สมมุติเปิดสวิตช์นะครับ ไฟเขาก็จะดับ นะครับ LED นะเห็นข้างในนะครับ ประมาณ4เมตร นะครับหรือว่า4ดวงนะครับ รวมกันทั้ง2ตัวก็จะเป็น8ดวง นะครับ ก็เดี๋ยวลองปิดสวิตช์ดูครับ ไฟดับเขาก็จะทำงานทันทีเลย นะครับ ไฟมาก็จะชาร์จนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูความสว่างกันครับว่าจะสว่างขนาดไหน นะครับ ครับผมก็ตรงนี้บ้านทั้งหลังของผมเลยนะครับก็จะมาลองทดสอบนะครับไฟดับนะครับ นะ แสงก็จ้าใช้ได้ครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่า สว่างเลยทีเดียว นะครับระดับหนึ่ง นะครับ สมมุติว่าไฟมานะก็จะดับ นะครับ ไฟติดนะครับ ก็ถือว่าสว่าง นะครับ ใช้ได้ครับ ก็เหมือนคล้ายๆพวกไฟฉุกเฉินอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะสว่างในระดับหนึ่ง นะครับแต่ว่าไม่ได้สว่างเหมือน หลอดนีออนขนาด40วัตต์นะครับอาจจะสว่างสักประมาณ สัก20วัตต์อะไรประมาณนี้นะครับก็พอใช้งาน นะครับ ก็ประมาณนี้ครับตัวเล็กๆกระทัดรัดนะครับ อันนี้เป็นโต๊ะที่รีวิวนะครับก็จะลองปิด นะครับ เปิดนะครับ ก็สว่างใช้ได้ นะครับ เดี๋ยวผมเทียบให้ดูอีกทีนะครับระหว่าง ไฟ ฉุกเฉิน อีกตัวหนึ่งนะครับ ครับไฟฉุกเฉินที่ผมว่าก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ที่เราซื้อกัน ใช้ทั่วๆไปนะครับ ตัวนี้เขาเขียนเคลมมาว่า120 วัตต์นะครับ ก็สว่างประมาณดวงนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับเวลาไฟดับเราก็ ยังทำอะไรกันต่อได้นะครับต่อเนื่อง นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิด นะครับ แล้วผมจะลองปิดตัวนี้นะครับ นี่ครับ นะไฟก็สว่างพอๆกันนะผมปิดนะครับ เปิด นะครับเห็นไหมครับว่าไฟ สว่างไม่แพ้กันเลย นะครับ แล้วลองตัวนี้นะครับ อันนี้ผมเปิดไว้เนาะนะครับ ก็ลองปึ๊บ นี่ครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวไว้ทดสอบนะครับไว้ลองใช้งานดูระยะยาว แต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรครับเพราะว่าพวกนี้ไฟฉุกเฉิน นะครับ แต่ผมชอบตรงที่มันเล็กกระทัดรัดดีมากเลย นะครับไม่เกะกะ นะครับ ตรงหัวตรงนี้ก็ปรับได้นะครับ ปรับได้360องศานะครับก้มเงยได้นะครับ ก็เพียงพอต่อการใช้งาน นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ